ที่ปรากฏอยู่นี้ และถ้าท่านทั้งหลายต้องการติดตามคลิปบทสวดมนต์ของเราทุกคลิปให้กดติดตามที่ปุ่มนี้ดังรูปรวมไปถึงให้กดรูปกระดิ่งท่านจะได้ไม่พลาดคลิปบทสวดมนต์ต่าง
พบกับสวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลนะครับ
ๆและขอให้สาธุชนท่านทั้งหลาย
ก็เมื่อวานก็หลุดกันไปนะครับเจ็ดกับแปดมา
จงประสบความสำเร็จ ล้นพ้น ด้วยเถิด ไปรับชมคลิปบทสวดมนต์ดังกล่าวได้เลยครับ
บนล่างอย่างละตัวนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
พระคาถา ชา พระพุทธชินราชพระเก่าแก่
โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้
เมือง
ก็แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้องฝากกันไว้สำหรับฮานอยวันนี้ ก็เป็นวันพฤหัสบดีก็ดีนะครับก็หวยลาวนะครับวันนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ก็จะมีตัวเลขที่ทำนายฝันเด็ดนะครับเอามาลงให้พี่น้องฝากไว้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผู้เข้ามาติดตามลุงนะครับพี่น้อง ผู้เข้ามาใหม่ก็ดีนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้สำหรับแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้คงจะเข้าสามตัวแตกหรือไม่นะครับ ฝากกันไว้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ก็เข้ามาติดตามกันแล้วนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับในคลิปใดๆก็ดีนะครับไม่ว่าจะคลิปนี้หรือคลิปต่อไปนะครับคลิปที่แล้วย้อนคลิปกันดูนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับวันนี้วันที่สิบเจ็ดกยหกสามนะครับหวยลาวและฮานอยนะครับ ก็ลุงลงให้นะครับสำหรับแนวทางก็คือแนวทางนะครับพี่น้องไม่ปักหมุดนะครับ จะฟันธงตัวไหนอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับ ไม่ว่าได้ด้วยการใดๆก็ตามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามานะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ข้ามโฆษณานะครับดูกันให้จบคลิปจะได้รู้นะครับว่ามีตัวเลขแบบไหนอย่างไรนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง ก็สำหรับคอมเมนต์เข้ามานะครับก็ ประมาณหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ พี่น้องรู้แล้วก็ทำได้ก็ทำเอาเองนะครับ ไม่ต้องมาบอกว่าพูดมากไม่พูดมากนะครับถ้าไม่พูดพี่น้องจะรู้ได้อย่างไรนะครับก็ต้องพูดนะครับ ขั้นเวลาให้ได้นะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามาชมรับชมแล้วต้องทำใจนะครับ ภาษาใบ้ไม่รู้ได้ กันทุกคนนะครับ ถ้าลุงจะทำภาษาใบ้ถ้าท่านรู้ได้ก็ คงดีนะครับลุงก็ทำได้นะครับเรียนมานะครับ แล้วพี่น้องจะเข้าใจจะรู้ไหม ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าไม่พูดไม่ได้ยิน ที่พูดไม่ดังก็บอกพูดเสียงค่อยนะครับพอพูดแรงก็บอกว่าพูดมาก ก็อย่างนี้ก็มีนะครับแล้วแต่บุคคลนะครับพี่น้องผมไม่ได้ว่าใครทั้งนั้น ก็ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับผู้ติดตามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ มันจะไม่เป็นดังที่เห็นนะครับ อาจจะเห็นแต่มันไม่ได้เป็นดังที่คิดนะครับพี่น้อง มันไม่ได้ดังใจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมีผิดพลาดนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้ ก็ฟังไว้ว่าแนวทางก็แบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ก็ใช้ดุลพินิจของท่านเองนะครับ ก็พูดผิดขออภัยนะครับ ถ้าผิดตกอย่างไรก็ขอให้พี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ลุงบอกแล้วว่าทำได้ทำเอาเองนะครับ ไม่ต้องรอลุงก็ได้นะครับ เข้าไม่เข้าก็แล้วแต่นะครับพี่น้องลุงไม่ได้วันตรงว่าต้องเข้าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับคือ มันเป็นเพียงศาสตร์ตัวเลขเท่านั้นนะครับที่ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามสำหรับวันนี้ ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ เตรียมปากกานะครับจดนะครับ ก็เดี๋ยวลุงลงให้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางแบ่งปัน ให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามให้ได้โชคดีกันก็แล้วกันนะครับ ก็ได้สำหรับผู้ที่แอดไลน์เบอร์เท่านั้นนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามเท่านั้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าข้ามโฆษณานะครับ กด subscribe กดติดตามกันไว้นะครับเพื่อจะได้ไปต่อหรือไม่นะครับสำหรับลุงของเก่าสามชัยก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับ หนึ่งช่องทางสองช่องทางก็ดีนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับพี่น้องฝากกันไว้ สำหรับตัวเลขวันที่สิบเจ็ดกยหกสามฮานอยตัวรูดนะครับ ฝากกันไว้ที่รูดสามนะครับเตรียมจดนะครับรูดเจ็ดรูดหนึ่งวันนี้ ตัวเลขสามตัวแตกคู่โต๊ดนะครับน่าจะเป็นนะครับสามหนึ่งเจ็ดนะครับห้าหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่งนะครับ จะตองหรือไม่นะครับวันนี้ฝากกันไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับสามตัวแตกนะครับ สามหนึ่งเจ็ดนะครับห้าหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับฝากกันไว้นะครับกลับตัวด้วยนะครับ หนึ่งสามสามหนึ่ง เจ็ดสามสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับ สามสามนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับก็มาติดตามนะครับลุงลุงให้ก็แนวทางวันนี้ ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มี ประมาณนี้นะครับกับตัวด้วยนะครับสำหรับวันที่สิบเจ็ดกยหกสามฮานอยนะครับสามตัวแตกหรือไม่ จะเข้าสองตัวสามตัวหรือสามหน่อยหรือไม่นะครับฝากกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปแรกนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะครับสำหรับหวยลาวก็เป็นคลิปที่สองนะครับ โอว่าถ้าลงคลิปเดียวเดี๋ยวพี่น้อง บอกว่าบางท่านก็บอกว่ามั่วนะครับ ใส่ตัวเลขนะครับ ก็ พี่น้องเข้ามาติดตามก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอให้โชคดีก็แล้วกันสำหรับวันนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับก็มีประมาณนี้นะครับตัววิ่งตัวรูดก็ดีนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับพี่น้องตัดตัวเล่นนะครับ ในสามตัวนะครับบางครั้งบางที สามกับแปดนะครับตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับบางทีก็ห้า ห้ากับสามนะครับตัวเลขคล้ายคลึงนะครับพี่น้องฝากกันไว้ที่สามนอยสรุปฟันธงให้นะครับสำหรับตัวเลข ก็แนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ ก็ท้ายคลิปนี้ก็พี่น้องก็แคปหน้าจอไม่งั้นก็ย้อนคลิปดูเอานะครับจดไม่ทันนะครับ ก็แนวทางแบ่งปันสรุปให้นะครับสำหรับวันนี้ น่าจะเข้านะครับ เรื่องเก่าไม่ต้องเล่านะครับพูดกันเรื่องใหม่ไปนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับ เราไม่เข้าอยู่ที่ดวงนะครับพี่น้อง บุญเท่านั้นที่รักษานะครับฝาก เอฟ ซี กันไว้สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับสามหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่งนะครับจะตองหรือไม่หนึ่งหนึ่งสามสามนะครับ เม็ดเดียวนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามนะครับพี่น้อง สามตัวแตกหรือไม่ฝากกันไว้นะครับที่หนึ่งเจ็ดสามนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซีทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามลุงของเก่าสามชัยขอให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับวันนี้รอลุ้นกันนะครับห้าโมงเย็นนะครับพี่น้องสามนอยนะครับ สำหรับสามตัวแตกวันนี้จะเข้าหรือไม่ ก็ฝากกันไว้นะครับ เอฟ ซีทุกท่านผู้ก็มาติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงโชคดีนะครับผมมหานชาลิติเอหิมะมะ นะชาลิติเอหิมะมะนะชาลิติเอหิมะมะขอพี่น้องจงโชคดีตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้ สำหรับ เอฟ ซี นะครับผู้ก็มาติดตามนะครับเก็บหน้าจอนะครับ เก็บเอาไว้ไปหาซื้อกันเองนะครับไม่ปักหมุดนะครับแล้วแต่พี่น้องนะครับ ก็มาติดตามนะครับ ลงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ฝากคลิปสองต่อไปนะครับสำหรับหวยลาวนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับสวัสดีครับร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ